วันนี้ฝนเพิ่งหยุดตกไปนะคะน้องมดก็เปิดประตูให้น้องไก่ได้ออกมาเดินเล่นแล้วก็เก็บไข่ไก่เพื่อไปส่งให้ลูกค้ากันค่ะเช็ดทำความสะอาดไข่เสร็จนะคะ
ค่ะ
ก็ยกขึ้นรถแล้วก็ไปส่งให้ลูกค้าเสร็จเรียบร้อยวันนี้น้องมดก็มีเมนูมาทำกินด้วยค่ะปกติน้องมดก็จะกินลูกชิ้นปลาของแมนเออยู่ตลอดเลยนะคะ
ค่ะ
วันนี้น้องมดก็จัดมาเลยค่ะแต่เมนูของเราวันนี้นะคะ
ค่ะ
ก็จะมีทอดมันปลาอินทรีสินค้าขายดีเลยค่ะ
เป็น
แล้วก็มีลูกชิ้นปลาแมงกะพรุนอันนี้จะเป็นสินค้าตัวใหม่ของเขาเลยนะคะน้องมดก็ทำกันเปิดถุงอย่างไวเลยค่ะ
คะ
แล้วก็ใส่ลงไปในหม้อทอดไร้น้ำมัน ตอนนี้ก็มีเด็กๆนะคะ มารอชิมกันเยอะเลยค่ะน้องมดก็ทำกันเทน้ำจิ้มเลยนะคะ ใช้เวลาทอดแป๊บเดียวค่ะ
คะ
ตอนนี้ก็สุกสีน่ากินมากค่ะ ไม่ใช่แค่หน้าตาน่ากินนะคะ กลิ่นก็ยังหอมยั่วเลยค่ะ และมาทอดลูกชิ้นปลาแมงกะพรุนกันต่อ เพิ่งเปิดตัวสินค้าใหม่อยากลองก็เลยกดสั่งมาเลยค่ะ
ต่อ
ถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจตอนนี้นะคะ
ค่ะ
มีโปรโมชั่นหนึ่งแถมหนึ่งอยู่ด้วยค่ะ แค่กดสั่งตัวพรีเมียมของแมนเอเขาก็จะแถมลูกชิ้นปลาแมงกะพรุนไปเลยหนึ่งแพ็คค่ะ สามารถสั่งผ่านช่องทางสีเขียวแล้วก็สีส้มได้เลยค่ะ ตอนนี้ก็ทอดเสร็จหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ได้เวลามาชิมกันแล้ว ตัวนี้จะเป็นทอดมันปลาอินทรีเป็นสินค้าขายดีของแมนเอเพราะรสชาติเข้มข้นกำลังดี
ค่ะ
ใช้พริกแกงใต้ผสมกับเนื้อปลาทะเลเน้นๆอร่อยสุดๆเลยค่ะเด็กๆชอบใจกันใหญ่เลยค่ะ
ค่ะ
แล้วน้องมดก็จะมาชิมลูกชิ้นปลาแมงกะพรุนกันต่อนะคะเนื้อของเขานุ่มค่ะ
คะ
กลิ่นหอมรสชาติอร่อยกลมกล่อม ที่สำคัญเคี้ยวหนึบหนับแมงกะพรุนเน้นๆกัดฟินทุกคำเลยค่ะ ยิ่งจิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ ฟินอร่อยมากน้องมดกับเด็กๆก็ยืนกินกันเลยค่ะ
มาก
ต่างคนต่างกินนะคะ ไม่พูดไม่จากันเลยค่ะ เด็กๆก็บอกว่าอร่อยสุดๆไปเลยค่ะว้าว
ค่ะ
ตอนนี้ในจานนะคะ ก็เกือบจะหมดแล้วค่ะ กินกันไวมากเด็กๆบอกว่าไม่พอนะคะ
เด็ก
เอาอีกเอาอีก ส่วนเจ้าตัวเล็กยกนิ้วให้เลยค่ะ
ค่ะ
น้องมดก็ทำกันทอดเพิ่มให้อีกรอบเลยนะคะ อร่อยมากๆ พี่ๆสามารถไปซื้อกินตามกันได้เลยนะคะ